สวัสดีครับพี่น้องครับมาบอกอีสานบ้านสวนอีกแล้ววันนี้อีสานบ้านสวนพาพ่อพี่น้องมา เบิ่งกองกฐินครับพี่น้องวันนี้เป็นมือโฮมครับผมของบ้านโนนสมบูรณ์ครับ
รับรู้ลูกอยู่ไกล ระลึกถึงคุณมาจากผู้ลาไกล เป็นพระใน ใจลูกอยู่ทุกครา แม่จ๋า
หลาย ก็ถือว่าลูกหลานกับมีความสามารถเฉพาะตัวของอีกผู้หนึ่งเนาะครับที่เป็นเด็กถือว่าต้นแบบก็ว่าได้เนาะ
อันนี้เป็นต้นกฐินสามัคคีครับพี่น้องครับครับเด็กน้อยนักเรียนบ้านเฮาครับผม อันนี้เป็นทีมงานแม่บ้านครับผม
ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่
เอารถไม่วิ่งมาเหรอ
สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี ได้มาพบคนงาม
เพราะว่าเฮาเฮามื้อนี้เฮาก็สมทบสมทบกฐินก็คือ มื้อนี้เฮาจะได้ตั้งต้นซื่อๆนะครับเพราะว่าเฮาจะบ่ได้ถวายเพราะว่าวันถวายคือเป็นพรุ่งนี้นะครับมื้อนี้เฮาสิตั้งต้นกฐิน ก็คือทั้ง คณะครูบาอาจารย์นะครับได้มารวมตั้ง เอายอดสมทบคือเป็นยอด ต้นเงินมาสมทบของกฐินเพิ่นพอเพิ่นจะนำไปแห่มื้อแลงท่านคณะครูว่าสะดวกไปก็คือทั้งทั้งทั้งเจ้าภาพครับ